เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถ สวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น BMW ครับ BM Series 3 318i เป็นรถบ้านนะครับ เครื่องเกียร์ดี บอดี้ดี สีอาจจะมีตำหนิมีริ้วรอยกันบ้างครับก็ตามรูปเลยครับ มีแตกมีลอกบ้าง ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปขับใช้งานกันคุ้มๆครับส่วนมากเป็นที่ กระโปรงกับกันชนนะครับ นอกนั้นก็ยังเงางาม อาจจะเก็บสีชิ้น 2 ชิ้นนะครับ นอกนั้นก็ยังโอเค ทรงสวยนะครับ เครื่องดี เกียร์ดี วิ่งทางไกลสบาย ใช้ได้ 2 ระบบด้วยน้ำมันและแก๊สไม่ต้องกลัวเปลืองครับ ช่วงล่างแน่นมาก รุ่นนี้ขับดีเกาะถนน ราคาเพียง 39,900 บาทเท่านั้นเอง 39,999 บาทครับ คุ้มๆครับ ขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลได้สบาย ภายในก็ยังโอเค เบาะคนขับมีแตกตะเข็บบ้างครับ นอกนั้นใช้ได้ดีเลย แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด ตัดลายไม้ด้วย เกาะดีครับช่วงล่างดี พิกัดดูรถอยู่อ่างทอง ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ของเครื่องสวยๆครับหม้อน้ำมีเนียม หมดปัญหาเรื่องความร้อน ขี่ทางไกลได้สบาย เครื่อง 2.5 ครับ เกียร์ออโต้ ขับดีวิ่งดีแน่นอนครับ วิ่งชิวครับ BMW แต่ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ ใช้แก๊ส LPG ด้วยประหยัดมากๆ หน้าเดิมหลังเดิมครับ สวยพร้อมใช้ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ